พี่วี บอกกี่รอบแล้วว่าไม่ต้องมารับไง อะไรนักหนาเนี่ยไปกลับบ้าน
เอ้าหลี รู้จักคนสติไม่ดีนี่ด้วยเหรอ
อืมฉันไม่รู้จักหรอกคนแบบเนี้ย ไปเหอะไปกินข้าวของเราไม่ต้องสนใจหรอก กลับมาแล้วค่ะแม่ พี่วีถึงบ้านแล้วเหรอแม่
พี่แกอะไปรับทำไมไม่กลับพร้อมพี่แกล่ะ
เขาไปเองได้เขาก็กลับเองได้นี่แม่
เนี่ยถ้าลุงต้นไม่ไปเจอนะป่านนี้พี่ชายแกหายไปแล้วถ้าใครจะรับผิดชอบ
หนูต้องรับผิดชอบชีวิตเขาด้วยเหรอแม่
ทำไมดื้ออยู่นะเอาสักทีดีไหมนะฮะโตขนาดนี้ละ โอ้ลูกโอ้โอ้เดี๋ยวแม่ซื้อของเล่นให้ใหม่นะลูกนะโอ้ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่ร้องโอ้
อะไรเนี่ยพี่ กี่โมงกี่ยามแล้วไปนอนไปไม่ต้องมายุ่งคนจะทำงาน อย่ามายุ่งงานยังไม่เสร็จ พี่น่ารำคาญนะ ไปนอนเลยไป ใจเอเอามาเล่นหน่อยสิเห็นเล่นตลอดเลย ถือไว้ตลอดห่วงมันมากเหรอห่วงมันมากเหรอ ห่วงมันมากใช่ไหม ห่วงมันมากไม่ใช่เหรอ ไปตามหามันสิ หายไปกับมันเลยนะพี่วี
อ้าวหลีพี่แกล่ะ
ก็สนามเด็กเล่นนู่นไงแม่
แม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่าทิ้งพี่ไว้คนเดียวทำไมไม่ห่วงแม่ยายพี่แกล่ะ
พอเหอะแม่อะไรก็พีวีอะไรก็พีวีลำเอียงไปหรือเปล่ารักลูกไม่เท่ากันแม่รู้ตัวไหม มันก็แค่คนสติไม่ดีคนหนึ่งแม่จะอะไรกับมันนักหนา
หลี สติไม่ดีงั้นเหรอแกจำไม่ได้จริงๆเหรอที่พี่แกเป็นแบบเนี้ยเพราะอะไร ตอนเด็กๆอ่ะแกกับพี่แกไปเล่นที่สนามเด็กเล่น แล้วแกตกลงมาจากที่สูงพี่แกหัวกระแทกพื้น
พี่พีมาเล่นด้วยกันไหม อาพีช่วยด้วย น้องหลีระวัง โอ้ยเจ็บ โอ้ย
และไอ้ของเล่นที่พี่แกถือไว้ทุกวันเนี่ยก็เป็นของเธอที่ซื้อให้ตอนเด็กๆเธอจำไม่ได้จริงๆเหรอหลี
อะไรนะแม่
ไปเลยไปตามหาพี่แกเลยไป
มันนั่งเล่นอะไรคนเดียวเนี่ยพี่ชายฮะเดี๋ยวดิมีตังค์หรือเปล่า มีตังค์ไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยดูเลย โตขนาดเล่นอะไรวะเนี่ย เล่นมากเลยเนี่ยฮะทำไมมีปัญหาเหรอฮะมีปัญหาเหรอฮะมีปัญหา
หยุดนะ แกทำอะไรพี่ชายฉันอะ
มันก็แค่คนสติไม่ดีคนหนึ่งจะทำไมฮะ
ใช่เขาสติไม่ดีแต่เขาก็เป็นพี่ชายของฉัน
เอาแล้วแล้วยังไงฮะ ฮะจะทำไมเหรอฮะ ฮะ เฮ้ย เสียเวลาจริงๆ
ที่ผ่านมา พี่เสียสละเพื่อหลีมาตลอด ต่อไปเนี้ยหลีจะเป็นคนดูแลพี่เองนะพี่ ไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวเรากลับบ้านไปซ่อมกัน